สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เดือดระอุ โดนทักดูแก่ ไอดีเดือดระอุ เมื่ออดีตพระเอกจักรๆวงศ์ หนึ่ง มาฬิศถูกทักว่าแก่ เชื่อว่าแฟนละครพื้นบ้านจักรๆวงศ์ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับหนึ่ง มาฬิศเชยโสภณ อดีตพระเอกในตำนานเสด็จพี่จากละครดังมากมาย อาทิ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ขวานฟ้าหน้าดำ ลักษณะวงศ์ หนวิชัยคาวี สี่ยอดกุมาร ซึ่งปัจจุบันหนึ่ง มาฬิศอายุเข้าเลข 5 แล้ว แต่ยังคงดูแลตัวเองอย่างดี ทั้งการกิน การออกกำลังกาย แต่ล่าสุดในอินสตาแกรม @1มาฬิศของหนึ่ง มาฬิศกับเดือดระอุเมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะอยู่ที่ยิม พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีเดือนแห่งความรัก ปูนนี้แล้ว รักตัวเองเถอะ ฮึบฮึบ แต่ไม่วายกลับมีชาวเน็ตรายหนึ่ง อ้างว่าตัวเองเป็นแฟนคลับ แต่กลับคอมเมนต์ใช้คำพูดไม่สร้างสรรค์ พี่หนึ่งแก่มากจำไม่ได้เลยว่าเป็นพี่หนึ่งค่ะ เมื่อก่อนหล่อกว่านี้อีกนะ สมัยตอนที่พี่เล่นละครพื้นบ้าน ช่อง 7 หนูทันตอนที่พี่เล่นละครเรื่องกัณหาชาลี พระเวสสันดรชาดก มโหสถบัณฑิตน้อย ขวานฟ้าหน้าดำ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ลักษณะวงศ์ค่ะ จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้าไปถล่มวิพากษ์วิจารณ์ มองว่าคำพูดดังกล่าวดูไม่เหมาะสม และไม่มีมารยาท เราไม่ควรทักเรื่องรูปร่างของคนอื่น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ